รักพ่อเยอะๆตัว พ่อกับสุภาพ
หาผัวหลายๆผัวหลากหลายเนี่ยเด้อ
นี่ละ รวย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  เอาก็ลูกสาวอยู่แล้ว
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพูดคุยเล่าข่าว อ่าเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสโจแล้วก็ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปกติทุกวันนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับอ่ามื้อวานนี่ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ไป อ่าไหว้พ่อโจพวงมาลัยไหว้พ่อโจไหว้ อ่าพ่อกรรชัยพ่อนนท์พ่อเอกนะครับพ่อเอกนี่ก็ไหว้คือกัน เพราะว่าเป็นพ่อที่ อ่าสนับสนุนอีหลาน้อยตั้งแต่แรกๆนะครับ ไปฟังนะครับไปเมืองช่วง บางครั้งบางอย่างของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นอ่า ไหว้พ่อโจแล้วก็บอกกับพ่อโจว่าจังไดนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ
เอามีอะไรจะบอกพ่อวันนี้
วันพ่อจ้ะ อ่าอยาก
ลูกสาวอีพ่อ
อ่าอยากบอกว่า
มามา พ่อว่า
มันได้ได้จ้า เป็นห่วงสุขภาพ บ่แม่นเป็นห่วง บ่ ก็ลาบอกพ่อไว้เพราะว่าลาเป็นห่วงบ่อยากให้นอนดึก
ใช่ ใช่
บ่เฮ็ดงานคู่มือบ่ โพสต์เลื่อนโพสต์มาเห็นแต่โพสต์โจอยู่มานี่
พูดหาพูดหาการหางานนี่แหละลูก
แล้ว
ว่าเรื่องการเรื่องงานนั่น
แต่อยากจะบอกว่า หาไม่ได้
เพิ่นก็เป็นห่วงพ่อนะครับเนาะเพราะว่าพ่อโจนี่เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะ ทำเพื่อองค์กร เพื่อทุกคนที่อยู่ในองค์กรสิได้มีงานทำสิได้อ่ามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็หางานหาการให้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะบ่ว่าสิเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นอ่าเพจบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเสด็จแบนด์อ่ารถแห่สาวน้อยนะครับแล้วก็ อ่าค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า หลายงานหลายการแฮงบัดนี้เพิ่นก็ต้อง อ่าเฮ็ดงานหนักกว่าหมู่นะครับแล้วก็เนาะเวลานอนนอนน้อยมากนะครับ หลายคนก็บ่บ่ฮู้ว่าบอสโจนี่นอนน้อยแต่แม่น เอฟ ซี แฟนคลับสิจริงๆนี่จะฮู้ว่าบอสโจนี่บางวันเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับ เพราะว่าต้องอ่าคิดคิดคิวงานคิดนู่นคิดนี่หลายอย่างนะครับเนาะไปฟังต่อกันครับ
เจ็บบ่
อ่ะ เอามันพ่อไม่พ่อตัวเนาะ มีจะหาพันบ่
เขาเรื่องเขาเล่าเนี่ยพ่อได้หัวได้ขำ จ้า เพราะว่าลา
มา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลาเด้อแล้วก็ซอยพ่อเด้อจ้ะ
เออต้องหักพ่อเยอะๆตัวพ่อกับสุภาพ
หาพ่อหลายๆพ่อฮักหลาแหน่เด้อ
นี่แหละ รวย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  เอาก็ลูกสาวอยู่แล้วว่าหักลูกที่ไปหักเต้าตั้งไหนลูกเต้าอยู่แล้ว เออ ให้ลูกลุยไปน้ำพ่อนี่แหละ เออลุยไปด้วยกันกับพ่ออยู่ดีไม่แห้งน้ำกันสั่งสรรค์ผลงานน้ำกันอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานนานนานตลอดไปบุละเออมีแต่สิดีไปนานสิเฮงไปนาน นี่แหละ รวยรวยเฮงเฮงพ่อกับพาหาพาสั่งนี่แหละกับพาไปน้ำกัน
ก็ขอบคุณคลิปและเสียงจากช่อง เสี่ยนนท์เสี่ยวว่าโจลำเพลิน Official นะครับก็ อ่าพ่อโจเพิ่นก็ได้อวยพรให้หลานะครับอ่าเรื่อยๆเฮงปังๆแล้วก็อ่า สร้างสรรค์ผลงาน สู่สายตา เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็เป็นคนหูคนดีเป็นผู้หูผู้ดีต่อไปนะครับเนาะก็ หลักๆเลยก็คือสิ่งที่ผมประทับใจเมื่อคืนนี้นะครับในการเรื่องในเรื่องของการอ่าไหว้พ่อนะครับใน ในเรื่องของอ่าวันพ่อแห่งชาตินะครับก็คือ บอสโจนี่ก็เป็นพ่อที่พาหาพาสร้างเนาะนะครับก็เป็นอ่า เอิ้นหยังล่ะก็คือผู้ผู้พาหาพาสร้างแล้วก็ผู้พาพาเอ่อพาหังพามีนะครับก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มาเสริมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ดังยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็เป็นตัวชูโรงเอ่อ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ถือว่าอ่าพ่อบุญสัมพันธ์พ่อลูกสัมพันธ์อ่าคือหยังพ่อลูกคู่บุญนะครับก็ตรงนี้ก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็เห็นแล้วนะครับเนาะก็ อีกอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือช่วงที่อีหลาน้อยไปไหว้เอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อเอกเนาะ ตรงนี้ก็คือว่าอ่าพ่อเอกเพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปขึ้นมาว่าจะเก็บไว้ อ่าเป็นที่ระลึกก็คือพวงมาลัยอีหลาน้อยเพิ่นสิเก็บไว้นะครับเก็บไว้อย่างดีเลยเพิ่นว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะ อ่าก่อนหน้านี้อาจจะบ่เคยมีเวลบ่บ่เคยมีเวลาหรือว่ามีโอกาสได้ไหว้พ่อเอกเนาะครับเนาะสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ ถือว่าพ่อพ่อเอกนี่เป็นพ่อผู้ อ่าสนับสนุนนะครับถ้าไม่มีพ่อเอก ก็อาจจะไม่มีอุ๋งอิ๋งก็ได้เป็นอย่างจังว่าจังซั่นเพราะว่า ก่อนที่จะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่พ่อเอกนี่ ลางานทั้งลางานทั้งขาดงานทั้งอันนี้เนาะเพื่อที่จะพาอีหลาน้อยไปประกวดแหน่ไปร้องเพลงนำนู่นนี่นั่นแหน่นำงานต่างๆแหน่นี่คือพ่อผู้สนับสนุนจริงๆอีกคนหนึ่งนะครับที่ อ่าเคยเนี่ยก็เห็นความพยายามตั้งใจของอีหลาน้อยแล้วก็ อ่าผลักดันส่งเสริมอีหลาน้อยตั้งแต่ช่วงที่ยังเป็นอ่าเด็กอยู่นะครับหมายถึงว่าช่วงที่เรียนมัธยมอยู่นะครับอยากไปร้องเพลงอยู่ไสก็พาไปแม่ก็บ่ขัดข้องคือแม่น้อยนี่บ่ขัดข้องเลยพาไปตลอดนี่คือผู้สนับสนุน เบื้องต้นก็คือพ่อแม่นะครับพ่อเอกแม่น้อยนะครับอ่าต่อมาก็คืออ่าพ่อโจผู้ผู้พาสร้างพาเฮ็ดนะครับตัวนี้ก็ ถือว่า อ่าพ่อโจนี่เป็นคนที่อ่าลุยงานหนักมากนะครับแล้วก็ในคลิปก็สิเห็นว่าอีหลาน้อยอ่าบอกพ่อโจว่านอนในเด้อพ่อเด้อนะครับจับโทรศัพท์มายามใดเห็นแต่เห็นแต่พ่อโพสต์จังซี่นะก็คือด้วยความด้วยความที่ลูกเป็นห่วงพ่อก็อยากให้พ่อพักผ่อนหลายๆแน่นะครับเพราะว่าอ่าการพักผ่อนน้อยเนี่ยมันก็เฮ็ดให้สุขภาพเสียในระในมีผลกับสุขภาพในระยะยาวช่วงแรกก็สิบ่เป็นหยังนะครับในอ่าสะสมไปเรื่อยๆอาจจะอาจจะถึงกับอ่าเคลื่อนหยังก็ไม่สบายได้จังซี่นะก็ด้วยความเป็นห่วงจากลูกสาวแล้วก็จากลูกทีมทุกคนแล้วก็จากบ่าวชนด้วยนะครับก็เป็นห่วงก็อยากให้บ่าวบอสโจพักผ่อนเยอะๆนะครับเนาะมีเวลากับพักผ่อนแน่นอนแน่จังซี่ <laughs> ส่วนมากเราบ่ค่อยได้ได้พักผ่อนนะครับเราสิอยู่กับโซเชียลเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าเอาแบบอย่างเพราะขยันแฮงนะครับมันแฮงนะครับบ่แทบสิบ่มีเวลาหาบ่มีเวลาหยุดหาเงินน่ะหาเงินตลอดเวลาแล้วทำงานตลอดเวลาตรงนี้ก็ถือว่าสำหรับบ่าวชนนะถือว่าบอสโจนี่เป็นบุคคลต้นแบบอีกคนหนึ่งเด้เพราะว่าอย่างเป็นเพราะว่าเราเนี่ยขยันแฮงขยันหาขยันสร้างขยันเฮ็ดนั่นนะนะก็น่าเป็นแบบอย่างนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตนะนะครับส่วนพ่อนนท์ผมบ่ทันได้เห็นคลิปนะครับอีหลาน้อยก็ไหว้คือกันนะครับแต่ที่ผมเห็นคลิปก็คือมีคลิปพ่อโจพ่อนนท์พ่อนนท์นี่บ่ทันเห็นคลิปมีพ่อเอกนี่เพิ่นเฮ็ดคลิปแต่ว่าบ่เห็นคลิปตอนที่เพิ่นอีหลาน้อยไปไหว้เพิ่นแล้วก็พ่อโจนี่นะครับที่ไหว้พ่อกานต์ชัยนะครับพ่อกานต์ชัยก็เห็นแล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะประทับใจก็คืออีหลาน้อยเมื่อวานนี่ช่วงที่ไปไหว้พระประจำประจำวงก็คืออยู่ที่รถตู้เนาะที่แม่คุณย่าสุภาพอยู่นั่นแหละตรงนั้นแหละก็เมื่อคืนนี้คุณย่าสุภาพบ่นอนนะครับเนาะก็มาเป็นกำลังใจให้อีหลามานั่งอยู่รถตู้เพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจให้อีหลานะครับกอดอีหลาแล้วก็อ่าลูบหัวอีหลาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องก่อตั้งวงเป็นหยังคือจังได้ใส่ชื่อสาวน้อยนะครับหลายๆคนก็ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ถือว่าอ่าชื่อนี้น่าจะเฮ็ดตั้งมาเพื่อพ่อกาไอ้พ่อพ่อสงกรานต์น่าจะตั้งมาเพื่อเพื่อบุคคลที่เป็นสาวน้อยจริงๆที่มาเชิดชูวงมาพาวงโด่งดังไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะบุคคลคนนั้นก็คือแม่แม่สุภาพหรือว่าย่าสุภาพนี่ก็บอกว่าน่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งนี่แหละเพิ่นว่าเป็นอุ๋งอิ๋งนี่แหละเพิ่นว่าที่มามาเฮ็ดให้วงมาเป็นเจ้าของหมายถึงว่าเป็นเจ้าของคำว่าสาวน้อยนี่นะจังซี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่สุภาพก็บอกว่าคำว่าสาวน้อยคือบ่เฒ่าคือผู้สาวสาวอยู่เลยบ่เฒ่าอีหยังประมาณเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือ เว้าไปกับฟัง <laughs> เว้าไปขนลุกบ่าวชลก็ได้นะครับก็คืออ่าพ่อสงกรานต์เพิ่นก็อาจจะนั่งเมืองแนมเมืองอยู่ทั้งบนอยู่ทั้งสวรรค์อยู่นะครับก็เพิ่นก็สิดีใจนำที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าโดยการบริหารงานของอ่าหนุ่มโจโยมนินทร์นะครับสามารถก้าวมาถึงจุดปัจจุบันนี้แล้วก็อ่าเป็นที่รู้จักทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าอ่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับแล้วก็ช่วงท้ายของคลิปนี้ก็คืออ่าช่วงอ่าใกล้ๆจะสว่างเนาะอ่าพ่อเอกเพิ่นขับรถไปเพื่อที่จะเดินทางไปที่ท่าตะเกียบอ่ามื้อนี้ก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคือกันแต่ว่าอยู่อำเภอท่าตะเกียบนะครับเนาะตรงนี้นะครับก็อ่าระหว่างทางก็ไปเจอกับโขลงช้างนะครับโขลงต้องบ่เขาบ่เอิ้นว่าฝูงเนาะเอิ้นว่าโขลงถ้าเป็นถ้าเป็นหลายๆตัวเขาเอิ้นว่าโขลงถ้าเป็นหนึ่งตัวเรียกว่าเชือกแต่ว่าช้างป่านี่เขาเอิ้นหยังหนอนะครับอ่าตัวนี้ต้องไปศึกษาใหม่ <laughs> บ่าวชลบ่ได้ศึกษามาอ่าตัวนี้ไปไปพ้อกับโขลงช้างแต่ก็ไปพ้อเห็นเพิ่นตั้งแต่ตอนรถบ่ทันไปฮอดเนาะก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วก็ช้างมีตัวใหญ่มากอีหล่าก็ตื่นเต้นนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับได้ที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐอ่าขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ